พี่เองก็รอแป๊บนะ โอ้ยวันนี้ท้องฟ้าสดใสจังเลย ฟ้าสดใสจังเลยวันนี้ เราเจอกันวันที่สองหรือที่สามเนี่ย เด็ก หลังจากปีใหม่เนี่ย ไม่ดูอะไรเหรอ โอ้โหโอ้โหโชว์อีกน้องล่า น้องล่าชอบโชว์อีก ดูรายการเด็กๆดูอะไรกันจ๊ะ นะแม่น้อยนะ น้อย นี่ก็คือ ปอปลานะจ๊ะเด็กๆปอปลา ใครต้องการอันไหนก็เลือกเอาได้เลยนะคะปอปลานะคะเอาปอปลาค่ะปอปลา อันนี้ของข้าวนะคะ แต่เรารู้ว่าเธอจะไม่กินใช่ไหมข้าวอ่ะ ใครจะกินคะเนี่ยใครจะกินคะ ใครจะกินคะก็ มองซ้ายนั่นแหละกิน ใครจะกินข้าว พวกเองไม่ค่อยกินข้าวกันกินแต่ปลา ไอ้ถ้วยแมวก็หายไปแล้ว ใครเอาไปก็ไม่รู้ กินเลยปิ๊ปิ๊มันจะไม่อยู่ เข้าฉันแล้วกินเลยกินเลย ตอนนี้ก็กินไปนะ อยู่เฉยๆเถอะ มาปุ๊ปี้มา มาปุ๊ปี้มานี่ นุ้ยนุ้ยจ๋าสวัสดีเจ้าน้องยงสวัสดีเจ้า น้องยุพินยุพินคนงามสวัสดีเจ้า เหมียวเหมียวเหมียวนะคะจากน้องนุ้ยคนงามน้องเหมียวน้องเหมียวค่ะมิวข้าวให้น้อง อันนี้ลีลาเยอะหน่อยไอตัวนี้ลีลาเยอะ เนี่ยแม่บอกให้กินเนี่ย โอเค พี่กินเนี่ย อย่าลีลาเยอะเดี๋ยวเพื่อนคุณบอก ลีลาเยอะเป็นพิเศษนะคะทุกคน เพราะว่าที่กินได้ทุกอย่าง แต่เป็นโอปี้นี่แมวที่แบบ เป็นแมวที่แบบกินยาก กินไป ไป ถ้าเรื่องมากไม่ได้กินนะจ๊ะ เรื่องมากพวกเอ็นไม่ได้กินแล้วเว้ยบอกมาแล้วนะ สวัสดีเจ้าพี่บัวคนสวยน้องจอดน้องจอด น้องนุ้ยบอกพี่บัวพี่บัว คุณบัวคนสาวคุณสวยเจ้าคุณบัว ขอบคุณนักๆนะเจ้าสวัสดียามเช้าตัวเนอะอุ้ยตี 1กว่า คุณบัวพักผ่อนเนอะดึกแล้ว เกือบเช้าแล้วค่ะพักผ่อนเนอะ พี่กายพี่กายสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าคุณยุพินคนสวยจากพี่บัว พี่ไก่ก็สวัสดีน้องนุ้ยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะเจ้าขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์เลยเนาะ โอ้ยน้องนุ้ยไม่ได้มาเลย ไม่ได้มาแอวคูเมืองเลยพี่ไก่สวัสดีน้องยุพินน้องดิมมี่เนาะขอบคุณนะคะ น้องนุ้ยบอกพี่ไก่พี่ไก่ พี่ไก่บอกเลิฟ3ขอบคุณค่ะ น้องยุ